สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel bank preeyapong นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่Grassy Lake Canmore นะครับผมมา hiking อันนี้เป็นwall climbing สำหรับคนที่ชอบปีนภูเขานะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบ trail hiking trail ธรรมดานะ โอเคสำหรับคนที่ไม่รู้จัก Channel นี้เนาะใน Channel นี้เราจะคุยเกี่ยวกับfinancial freedom ธุรกิจออนไลน์แล้วก็ happiness นะครับผม วันนี้เราจะพาไปดูช็อปของนักเรียน เราจะไปรีวิวกันว่ามีส่วนไหนบ้างที่นักเรียนสามารถที่จะปรับปรุงได้เพื่อที่จะเพิ่ม conversion rate ของนักเรียนนะครับผม แล้วก็สำหรับคนอื่นที่เข้ามาดู ผมบอกได้เลยว่า ในการรีวิวช็อปวันนี้อาจจะไม่ได้เป็นช็อปของคุณ แต่ผมเชื่อได้เลยว่าในบางส่วนเนี่ยข้อมูลในบางส่วนที่ผมจะบอกไปเนี่ยสามารถเอาไปปรับประยุกต์ได้กับทุกๆช็อปได้เลยครับผม โอเค ก่อนอื่นที่เราจะไปดูกันนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิวที่Grassy Lake Canmore นิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในส่วนของรีวิวช็อปเลยครับผม
ช็อปแรกที่เราจะวิเคราะห์ก็คือช็อปกิฟ089 นะครับผมก่อนอื่นเลยถ้าคุณอยากจะให้ผมวิเคราะห์ช็อปของคุณนะครับผมสามารถส่งอีเมลลิงก์ร้านของคุณมาได้ที่ theecomwealthproject@gmail.com นะครับผม โอเค อันดับแรกเลยนะครับช็อปนี้ ตอนที่ผมเข้ามาอันดับแรกนะผมจะดูก่อนเลยว่า โลโก้ร้านของคุณดู professional หรือเปล่า เห็นไหมเราดูมาตรงนี้เห็นไหมครับผม เนี่ยเห็นไหมครับรูปเนี้ยผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนรูปพยายามลงถ้าจะลงรูปเป็นรูปหน้าของเรานะพยายามลง รูปที่มันดู professional หรือว่าจะใส่เป็น โลโก้ของร้านเราก็ได้นะครับผมส่วน background เห็นไหมครับผม background มันดูเหมือนกับว่า คือทำรูปมา ไม่พอดีกรอบเห็นไหมมันดูไม่รู้เรื่องเพราะแบบรูปดีไซน์มันใหญ่มากแต่กรอบมันแค่นี้ครับผมเวลาดีไซน์ background นะครับผมแนะนำว่าให้ดาวน์โหลด ไซส์ของ background ตรงนี้มาเราเอาไปเข้าไปทำในไม่ว่าจะเป็น Canva หรือ Illustrator หรือ Photoshop นะครับให้ใส่ขนาดที่ถูกต้อง ของแบนเนอร์ลงไปนะครับผมแล้วก็ทำออกมาให้มันดู professional นิดนึง โอเคต่อมาเรามาดูดีไซน์กันแล้วกันนะครับผม เราดูจากโดยรวมนะครับผมจาก shop นี้นะ ผมเห็นแล้วว่า ดีไซน์ส่วนใหญ่ที่ทำไปเนี่ยมันไม่มี keyword ไม่มี keyword ในดีไซน์นั้นนึกออกไหมสมมุติถ้าคุณจะทำดีไซน์ที่เกี่ยวกับหมาหรือแมวเห็นไหม คือคุณจะต้องไปแข่งกับคนที่แบบเขาทำลงมาเป็นแสนชิ้นเลยทีเดียวถ้าจะลงอะไรที่เกี่ยวกับหมากับแมวเงี้ย niche ใหญ่พวกเนี้ยแนะนำให้เจาะลึกลงไปอีก อาจจะเป็นแบบว่าPapa cat Papa dog อะไรประมาณนั้น โอเคปะ คือเจาะ deep down ลงไปอีก niche down ลงไปเยอะๆ มันไม่มี keyword อ่ะ มันไม่มีคน search เข้ามานึกออกไหมคนจะไม่ search เข้ามาในคำนี้หรอก my cat 001 sticker เนี่ย คือใส่ title ใหม่ครับผม ไปลองดูวิดีโออีกรอบหนึ่งที่สอนนะ ใส่ title เข้าไปใหม่ แล้วในส่วนของ tag ลองมาดูดิเนี่ยละรู้สึกว่าไม่ได้ใส่ tag เลยด้วยซ้ำนะอันนี้ tag ที่ใช้ cat sticker pet sticker cute sticker เห็นไหมคือแนะนำให้ deep deep dive deep ลงไปอีก ใส่ keyword ที่มัน เกี่ยวข้องกับดีไซน์ของเรา ให้มัน niche down ลงไปอีก โอเคปะ ไม่งั้นโอกาสที่คนจะเห็นสินค้าเราแทบไม่มีเลย โอเค อันนี้ โอเค อันนี้ ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง Taurus แต่ว่า Taurus อย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอเห็นปะอันนี้คือ title ของคุณโอกาสที่คุณจะ search เข้ามาเจอเนี่ยมันน้อยมาก อาจจะใส่คำว่า หา keyword ที่คนจะ search เข้ามาในคำว่า Taurus เนี่ยครับ อาจจะเป็น zodiac horoscope อะไรพวกนี้นะครับผมลองไปหา keyword long tail keyword แล้วใส่เข้าไปใน title แล้วก็ใส่เข้าไปใน tag เพื่อที่จะช่วยให้สินค้าเรา stand out ขึ้นมา โอเคนะครับผม ก็ มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวกลับไปดูที่ร้านอีกรอบนึง จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ใส่เปลี่ยนโลโก้ เปลี่ยนโลโก้หน้าเรา ถ้าเราจะใช้ รูปหน้าเราใช้รูปที่มันดู professional ชื่อ shop เนี่ย about กิฟ089ให้ใส่ตั้งชื่อใหม่ก็ได้ครับผม ตั้งชื่อให้มันดูแบบ professional นิดนึง โอเคปะมันจะได้ทำให้ร้านเราน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ที่เนี้ย research สำคัญมาก โอเคปะสำคัญกว่าดีไซน์ research ให้ดีครับผม แล้วก็รู้สึกว่าการดีไซน์แล้วก็ดูค่อนข้างที่จะดีนะครับผม เสียอย่างเดียวคือ research ให้มันดีขึ้น โอเคปะไปศึกษาในส่วนของ research มากยิ่งขึ้นนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปดู shop ต่อไปเลยครับ โอเคครับผม shop ต่อมานะครับผม ชื่อ shop Manor 264นะครับผม ก่อนอื่นเลย โลโก้นะ จะบอกว่าโลโก้มัน ดูไม่ค่อย professional ครับผม พยายามใส่เป็นโลโก้หรือว่าเป็นรูปหน้าเราแทนนะครับผม แต่ว่าต้องเป็นรูปที่ดู professional นะครับผม เมื่อกี้เราบอกกันไปแล้วนะ ในส่วนของ banner อันนี้ดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง คือแบบสามารถอ่านได้นะ Welcome to shop Manor อะไรเนี่ยครับผม sale sale อะไรพยายามบอกเขาด้วยว่ามีเซลล์เท่าไหร่ sale summer sale 40% Summer Sale 20% อะไรก็ว่าไป วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ พยายามอธิบายไปในนี้ ไม่งั้นมันจะดูไม่รู้เรื่องนะวะบางทีคนเข้ามาเฮ้ย sale sale อะไร มีเซลเท่าไหร่อะไรยังไง พยายามอธิบายให้เขาเข้าใจ ในส่วนของดีไซน์นะครับผม โอเค เนี่ยผมชอบมี feature collection ด้วยดีครับผม ใส่ feature ไปด้านบนทำให้คนเข้ามาแล้วเขารู้สึกแบบ เฮ้ย อันนี้คือสินค้าพิเศษนะแบบที่ feature หน้าร้านเราอะไรประมาณนี้ ส่วนของดีไซน์เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ขอดูแบบโดยรวมก่อนแล้วกันเนาะโดยรวมถือว่าดีไซน์ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผม ทีนี้เรามาดูว่า niche ที่คุณเข้าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มี demand ขนาดไหน มีคู่แข่งขนาดไหน เดี๋ยวเราเลือกสัก2-3ชิ้นเนาะ อ่ะ อันนี้แล้วกัน คลิกเข้าไปอันนี้ เราไปดูว่าอันนี้คืออะไร US WNT equal pay โอเค เรามาดูใน Amazon แล้วกันนะ เราจะเทียบใน Amazon ดูว่าอันนี้มันมีคนขายเท่าไหร่ มันมี demand มี supply หรือเปล่า โอเค USWNT โอเค equal โอเค มาดูสิโอเค มีถ้าเสียนะ มี demand อยู่ครับผม equal pay มาดูก่อนว่ามันโอเค ถือว่ามี demand อยู่ มี demand แล้วก็คนเข้า niche ไม่เยอะ มีแค่ 93 result ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับผมมาดูส่วนดีไซน์ ถามว่าดีไซน์เวลาลงบนเสื้อแล้วก็ดูค่อนข้างที่จะดีนะครับผม ทีนี้ส่วน keyword ผมจะบอกว่า title เนี่ยมันสั้นไป พยายามใช้เนื้อที่ทั้งหมดที่เขาให้มานะ ใส่อะไรที่เกี่ยวกับ keyword สำหรับดีไซน์เนี่ยนะ อาจจะเข้าไปดูในตัวอย่างของคนอื่นเขา เห็นไหมครับ ลองดูว่าเขาใช้ keyword อะไรบ้าง เราเอาไปใช้ดู อย่าไปก๊อปอย่างเดียว คือเอามาเป็นแนวทาง อ่ะ อันนี้คือ keyword ที่เขาใช้เนื้อ long tail keyword อ่ะ กลับมาร้านเราอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูดิว่าเราใส่ tag หรือเปล่า โอเค เสื้อ tag โอเคครับผม ค่อนข้างที่จะดีครับผม รู้สึกว่าพยายาม max อันนี้เขา maximize ใส่ tag ให้มากที่สุดนะ ผมชอบในส่วนตรงนี้ อันนี้มาถูกทางละ แต่พยายามเอาไปปรับ title นิดนึงให้มันยาวขึ้นกว่านี้หน่อย พยายาม maximize keyword ใส่เข้ามาใน title เพราะว่า title มันช่วยให้เราสินค้าของเรา rank ใน search engine นะครับผมเดี๋ยวกลับมาหน้าหลักของเรา โอเค แล้วลายนี้ละ Pride จะบอกว่า niche Pride เนี่ย Pride มันเป็น niche ที่ค่อนข้างที่จะกว้างมาก ถ้าจะเจาะพวก niche พวกนี้พยายามเข้าไปในพวก sub niche เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะ อันนี้ผมจะเข้ามาดู demand ใน Amazon นะ เพราะว่า Amazon มันอย่างที่บอกมันเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถเช็คได้ดีทั้ง demand แล้วก็ supply 8,000 result บน Amazon นะ ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะปะ down มาเหลือ 800 กว่า result ละอ่ะ เราลองดูไหม Free Dad Hugs อ่ะ Free Dad Hug Pride LGBTQ Free Dad Hugs Church นะผมว่าเราจะได้เจอ อันนี้คือวิธีที่ผมใช้ในการ research ด้วย คือลอง niche down ไปเรื่อยๆครับ จนเราเจอ result ที่แบบจำนวนผู้ผลิตไม่เยอะ แล้วก็ demand ค่อนข้างที่จะโอเค โอเค 860 result ก็ถือว่ายังเยอะอยู่ อาจจะใส่คำว่า rainbow มานี้ด้วยลองดูดิจะเหลือเท่าไหร่ Free vaccinated dad hugs เนี่ยอันนี้ก็น่าทำ860ก็ยังถือว่าเยอะอยู่อ่ะคือลองเล่นไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็ยังดีกว่าตอนแรกที่หายนะตอนแรก 8,000 8,000 กว่า result ตอนนี้เหลือ 860 result ก็แนะนำให้ลงดีไซน์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม เพราะว่าจะบอกเลยว่า 50 ดีไซน์แรกเป็นเหมือนดีไซน์ที่เราเหมือนกับเพิ่งฝึกซ้อมอะอย่าเพิ่งไปหวังอะไรมาก ดีไซน์ที่แบบ 50 ขึ้นไปจะเป็นดีไซน์ที่แบบดีขึ้นเรื่อยๆ research เราจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคปะอ่ะอย่างเงี้ยอย่าไปทำนะจะบอกให้เอารูปดารามาทำอย่างเงี้ยมีโอกาสโดนแบนนะครับผมอาจจะไม่โดนตอนนี้อาจจะโดนในอนาคตเห็นไหมอันเนี้ยออปป้าลีมินโฮเนี่ยโอเค แนะนำให้เอาดีไซน์นี้ออกนะครับผมดีไซน์นี้ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ นอกจากว่าเราจะได้คำอนุญาตจากเจ้าของรูปนี้นะครับผม แต่ว่าส่วนมากผมแนะนำเลยว่าเอาออกครับผม โอเคเนี่ยอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือกว้างเกินไป เป็น keyword ที่กว้างเกินไป ลอง search คำว่า butterfly เนี่ย คือคุณจะเจอสติกเกอร์ที่เขียนว่า butterfly มีเป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสนเลยด้วยซ้ำพยายามเจาะ deep deep down ลงไปอีก โอเคปะก็เท่านี้นะครับผม เอาวิธีนี้ไปปรับปรุงในร้านนะครับผมเชื่อว่าเลยว่าจะขายได้แน่นอนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกร้านหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นร้านสุดท้ายสำหรับการรีวิว shop สำหรับวันนี้นะครับผม ชื่อร้าน Hellway BKK โอเค อันดับแรกเลย ผมชอบชื่อร้านดีนะ แล้วก็โลโก้สำหรับร้านก็ดูเด่นขึ้นมาใส่มาตรงนี้เนาะ ส่วนในส่วนของแบนเนอร์สามารถเชื่อได้เลยว่าสามารถปรับปรุงได้นะ แนะนำว่าให้ลองไปหา shop อื่น เข้าไปดู shop อื่นที่เขามียอดขายสูงๆ เข้าไปดูว่าเขาใช้โลโก้ประมาณไหน เขาใช้แบนเนอร์ประมาณไหน แล้วก็เอามาประยุกต์เอามาใช้เป็นแนวทาง เพื่อที่จะทำให้ร้านเราดูดีขึ้น โอเคปะแล้วก็ดีไซน์โดยรวมนะ ถือว่าดูดีเลยครับผม รู้สึกว่าคนที่เป็นเจ้าของร้านนี้แบบจะมี ทักษะมีประสบการณ์ในการออกแบบนะก็ดีครับผม ในส่วนของ collection เนี่ยผมชอบอันนี้มากเลย ที่แบ่งให้มาเป็นแบบเป็นสัดส่วนนะเป็นหมวดหมู่เป็น category ไป คนสามารถเข้ามาเลือกดูว่าอันไหนเป็น streetwear democracy มี trend มี rider collection มี quote มีอะไรพวกนี้ มี pattern มี phone case เยี่ยมครับผมชอบในส่วนตรงนี้ มันทำให้ดูแบบ ไม่รกตานะเวลาคนคลิกเข้ามาในร้าน ส่วนในส่วนของ ดีไซน์ ในร้านว่ามี demand หรือเปล่า เราจะไม่คุยกันนะ เพราะว่าเราคุยไปแล้วในส่วนของร้าน shop ที่ 2 ที่ผ่านมานะ พยายามเอาไปดูเอาไปปรับประยุกต์เข้ากับร้านเราเอานะครับผม แล้วจะมาดูแล้วกันในส่วนของ keyword แล้วก็ title เป็นยังไงอ่ะ James Dad เรามาดูดีไซน์นี้กันว่า My son name James I am his dad shirt premium ถือว่าโอเคนะผมในส่วนของ title นี้ แต่ผมเชื่อได้เลยว่าสามารถใส่เพิ่มได้อีกนะ พยายามใส่เพิ่ม ใส่ให้มันเต็มอะครับผม แต่ว่าพยายามใส่คอมมาดีใส่คอมมาไป อาจจะใส่เพิ่มไปได้อีกประโยคนึง แล้วมาดูในส่วนของ tag แล้วกัน ดีครับผม เห็นแล้วว่าในร้านนี้พยายามใส่ tag ให้มากที่สุด ดีครับผมชอบ อ่ะ เรามาดู listing อื่นก่อน เอาไหนดีอ่ะ ดูนี้แล้วกัน All I need is coffee and my camera โอเค อาจจะใส่ keyword เพิ่มนะ coffee lover camera lover อะไรก็ว่าไป ในส่วนของ tag อู้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าลองกลับไปเช็คดูครับผมว่าได้ใส่ tag ซ้ำหรือเปล่า พยายามอย่าใส่ซ้ำนะครับผม แล้วก็อย่าใส่อะไรที่มันยาวเกินไป พยายามเต็มที่อย่างเนี้ย coffee lover t-shirt อันเนี้ยกำลังสวย แต่ถ้าใส่ tag เต็มขนาดเนี้ยอันนี้เยอะเกินไป แนะนำให้ ทำให้มันสั้นลงครับผม มันเป็น long tail เกินไป ในส่วนของราคา 37 เหรียญค่อนข้างที่จะแพงครับผม อาจจะไปปรับราคาในร้านนิดนึงให้มันดู ถูกลงมาหน่อยนึงให้มันเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่มีค่าผลิตไงสำหรับในส่วนของเสื้อที่ลงขายบน Redbubble อาจจะปรับราคาให้ต่ำกว่านี้ อาจจะเอากำไรสัก 10-20%พอครับผม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะสำหรับร้านนี้ผมดูแล้วว่าเออแบบ เข้าใจทำดีครับผม แต่ว่าในส่วนของ Advice ก็ลงดีไซน์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม อัพเพิ่มไปเรื่อยๆ Research ใช้เวลากับการ Research มากยิ่งขึ้นครับผม โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับคนอื่นที่อยากจะให้ผมรีวิวร้านของคุณนะครับผมสามารถ ส่งลิงก์ร้านของคุณมาที่ theecomwealthproject@gmail.com แล้วผมจะทำรีวิววิดีโอแบบนี้ แล้วก็อัปโหลดลง YouTube นะครับผม ก็ขอขอบคุณมากนะครับผม ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณผมฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ